ค่ะทำไมผู้ชายถึงชอบผู้หญิงที่ยังไม่เคยมีอะไรกับใครเลย แต่ว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยกลับเคยมีอะไรกับผู้หญิงมาแล้วหลายคนค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรานั่งมองว่าผู้ชายทำไมชอบผู้หญิงที่ได้เป็นคนแรกผมก็ถามกลับแล้วทำไมถึงยอมเขาล่ะ
หนูว่าคงเป็นเพราะว่าตอนแรกคือมั่นใจว่าคนนี้ใช่หรือว่าแบบรักเขามาก
ทำไมไม่รอจนถึงวันแต่งงานนะ
มันแล้วแต่คนมั้งคะแต่ถ้าหนูหนูรอ
โดยหลักการผู้ชายคำตอบอันนั้นก็คือผู้ชายทุกคนจะมีสัญชาตญาณอยู่อย่างหนึ่งก็คือ I will go where no man can go before นะครับนั่นเป็นสัญชาตญาณผู้ชายข้าพเจ้าจะไปยังที่ที่ไม่เคยมีชายใดไปมาก่อนและถ้าเกิดใครดูรายการนี้เป็นประจำก็จะเห็นว่าเวลาเราให้เด็กผู้ชายยกมือโดยโดยไม่ได้ตั้งใจนะว่าระหว่างผู้หญิงที่คุณเลือกได้กับผู้หญิงที่สาวโสดบริสุทธิ์กับผู้หญิงที่ผ่านการมีความสัมพันธ์แล้วถ้าคุณจะแต่งงานคุณจะแต่งกับใคร เขาจะบอกว่าเขาจะแต่งกับผู้หญิงที่ เป็นไงครับเป็นเขาเป็นคนแรกจริงไหมครับแล้วก็ถามต่อถ้างั้นทำไมคุณถึงเอ่อเขาเรียกอะไรนะครับเห็นแก่ตัวโดยไปมีอะไรกับผู้หญิงล่ะคำตอบที่ผู้ชายเขาตอบมาก็คือก็ผู้หญิงยอมผมนี่ครับ เพราะฉะนั้นน้องๆเวลาเราจะถามอะไรเราคิดตัวเราเองก่อนนะว่าตอนนั้นเป็นเพราะว่าเรายอมเขาหรือเปล่าถ้าเราไม่ยอมเขาจะทำอะไรเราได้ไหมครับ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกครั้งคุณยอมนะถ้าคุณไม่ยอมเขาทำอะไรคุณไม่ได้นะเช่นคุณบอกเขาว่ารอนะถ้าไม่แต่งงานฉันไม่ยอม เขาอาจจะบอกว่าเลิกรักคุณจริงไหมครับคุณก็ปล่อยเขาไป เขาอาจจะไปได้ผู้หญิงอีกไม่รู้กี่คนแต่ในที่สุดมันจะเหลือผู้หญิงสักคนหนึ่งที่เขาทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับเขาก็ต้องกลับมาขอแต่งงาน ตอนนั้นนะคุณเช็คเอดให้เรียบร้อยนะครับ นะครับนะครับแต่เราก็นั่งมองว่าผู้หญิงยุคใหม่เราก็อยากจะทำอะไรทัดเทียมผู้ชายผู้ชายอยากมีแฟนได้หลายคนเราก็มีแฟนได้หลายคน ผู้ชายอยากเลิกกับผู้หญิงได้หลายครั้งผู้หญิงก็เลิกกับผู้ชายบ้างถูกไหมครับ ซึ่งเราก็จะรู้ในอนาคตต่อไปเราก็จะเหลือคนที่ต้องอยู่คนเดียวนานๆเพราะไม่มีใครเอาจริงไหมครับ